แถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ตเพลงรักชาติ ดนตรีแห่งความจงรักภักดี ร้อยดวงใจ ถวายรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง งานในวันนี้ครับ ผมระพี บุญเปลื้อง รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับเกียรติให้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ในช่วงแรกนี้เราจะได้รับฟังบทเพลงแห่งชาติที่งดงาม เป็นพลังเสียงแห่งดนตรีของประเทศไทย ที่ก้องกังวานในเวทีนานาชาติอย่างต่อเนื่อง โดยการแสดงดนตรีเปิดงานในวันนี้จะเป็น 2 บทเพลงจากวงดุริยางค์ฟีลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย หรือเป็นที่รู้จักกันในนามของ Thailand Philharmonic Orchestra หรือ TPO บทเพลงแรกมีชื่อว่าเพลงไทยสามัคคี ขับร้องโดยคุณภูมิแก้วฟ้าเจริญ และบทเพลงที่ 2 ชื่อเพลงรักกันไว้เถิด ขับร้องโดยคณะนักร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านผู้มีเกียรติครับ Thailand Philharmonic Orchestra คุณภูมิแก้วฟ้าเจริญ และคณะนักร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ข
อย่าเห็นแก่ตัวมัวพะวง กันแย่งดี แม้เรา ฉิบหาย ระวังกา สามัคคี คณะ ให้เร็ว วี
ให้แล สา มัคคีพระผู้เดียว รักชัย ไปยุแยยุยา ให้แตกฉาน เสียกา เสียนคร
ราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระมารดาแห่งแผ่นดิน ซึ่งได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตพสกนิกรทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และการส่งเสริมดนตรี อันเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสุข ความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ พระราชปณิธานของพระองค์ในการใช้ดนตรีและศิลปะเป็นพลังสร้างสรรค์นั้น คือรากฐานและแรงบันดาลใจที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ยึดถือและสืบสานมาโดยตลอด วิทยาลัยของเราเป็นสถาบันการศึกษาด้านดนตรีที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มีพันธกิจในการเพาะบ่มศิลปิน และนักดนตรีที่มีคุณภาพ ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกต่อสังคมและแผ่นดิน ด้วยความเชื่อมั่นว่าดนตรีมิใช่เพียงแค่ศาสตร์แห่งความไพเราะ แต่เป็นพลังที่เชื่อมโยงและหลอมรวมจิตใจของผู้คนได้อย่างประณีต บทบาทนี้สะท้อนออกมาอย่างเป็นรูปธรรมผ่านวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นหัวใจของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ และยืนหยัดในฐานะเสียงของแผ่นดิน ที่ทำหน้าที่ธำรงรักษาอัตลักษณ์ และสะท้อนคุณค่าทางจิตใจของสังคมไทย บทบาทของวงดุริยางค์จึงไม่ได้จำกัดเพียงแค่การแสดงบนเวทีเท่านั้น แต่ขยายไปสู่ การเป็นสถาบันทางวัฒนธรรมที่ยืนยันความเป็นเลิศของดนตรีไทยในระดับสากล และเป็นตัวแทนของศักยภาพทางศิลปะ ของชาติบนเวทีโลก คอนเสิร์ตเพลงรักชาติ National Unity Concert ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงดนตรี แต่เป็นการรวบรวมบทเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงปลุกใจที่เปี่ยมไปด้วยความหมายทางประวัติศาสตร์ถึง 18 บทเพลง เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการ
เรียนศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ดร.ปิยวัฒน์ หลุยลาภประเสริฐ คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล หม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสผนึกกำลังกับมหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศ วงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยในการร่วมกันแสดงคอนเสิร์ตเพลงรักชาติ ดนตรีแห่งความจงรักภักดี ร้อยดวงใจน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ซึ่งไม่เป็นแต่การแสดงดนตรีเท่านั้น หากคือพลังการรวมพลังแห่งหัวใจ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ธำรงรักษาและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดิน ทุ่มเทพระวรกายเพื่อพสกนิกรไทยและแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนาน ความจงรักภักดีที่คนไทยมีต่อพระองค์มิได้เกิดจากถ้อยคำ หากเกิดจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่องทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงการป่ารักน้ำ
เรียนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้สละเวลาอันมีค่า เดินทางมาร่วมงานในแถลงข่าวคอนเสิร์ตเพลงรักชาติ หรือ National Unity Concert ภายใต้แนวคิดดนตรีแห่งความจงรักภักดี ร้อยดวงใจน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยมหิดล โดยวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ พร้อมกันกับมูลนิธิมหาลัยมหิดล ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ และวง Thailand Philharmonic Orchestra ได้ร่วมกันจัดการแสดงคอนเสิร์ตเพลงรักชาติในครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ในการใช้ดนตรีและศิลปะเป็นพลังสร้างสรรค์เพื่อสังคมเสมอมา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เป็นประหนึ่งแม่ของแผ่นดิน ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ซึ่งพสกนิกรต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ยังทรงทำนุบำรุงศิลปะดนตรีและภูมิปัญญาไทยให้ดำรงอยู่อย่างงดงามและมีคุณค่า พระราชกรณียกิจของพระองค์ มิเพียงหล่อหลอมจิตใจปวงชนชาวไทย หากยังเป็นพลังที่เชื่อมร้อยผู้คนจากทุกหมู่เหล่าให้เกิดความเข้าใจ ความปรองดอง และความสามัคคีอันเป็นรากฐานที่มั่นคงของชาติไทย พระราชปณิธานนี้คือแรงบันดาลใจที่มหาวิทยาลัยมหิดลยึดถือเสมอมา มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของชาติ โดยมีรากฐานอันมั่นคงจากการเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทย หนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งสำคัญนี้ สะท้อนให้เห็นถึงพลังความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการร่วมกันสร้างสรรค์ศิลปะการดนตรีให้กับสังคม ก่อให้เกิดความรักความภาคภูมิใจและความสามัคคีของคนในชาติ ท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน สื่อมวลชนทุกแขนง ตลอดจนผู้สนับสนุน และคณะทำงานทุกฝ่าย ที่มีส่วนทำให้งานคอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ขอขอบพระคุณครับ
ที่ทาง มหาวิทยาลัยมหิดลได้กรุณามอบหมายกับผม ให้มากล่าวโดยสั้นๆที่จะ เรียนเชิญทุกท่าน ได้ หวน รำลึก กลับไปถึง วันเวลาที่นานมาก ซึ่ง เราคนไทย ในยุคของผมในยุคของท่านอธิการบดี ในยุคของท่าน ผู้บริหารหลายๆท่าน คงจะทัน แต่ในรุ่นของ ลูกๆหลานๆนิสิตนักศึกษา แม้แต่น้องๆสื่อมวลชนอาจจะไม่ทัน แล้วก็อาจจะไม่ได้รับการถ่ายทอดบอกเล่า ให้ ได้รับทราบ ถึงเหตุการณ์สำคัญ ที่คนไทยไม่ควรลืมเลย ทุกวันนี้เราลืมไปมาก ด้วยวิธีการศึกษาสมัยใหม่ ที่การถ่ายทอดอะไรต่างๆขาดความ ลึกซึ้ง แล้วก็ ขาดความเข้าใจ กระผมกำลังกล่าวถึง พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงนำกลับคืนมา ซึ่งบูรณภาพ ความสง่างามของประเทศไทยได้อีกครั้งหนึ่ง ภายหลังจากที่เราได้พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง คือสงครามมหาเอเชียบูรพาพร้อมกับญี่ปุ่น แต่ทางฝ่ายไทยก็มีวิธีการ หาหนทางออก
กราบเรียนศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ท่านที่ปรึกษาและคณะกรรมการ วง Thailand Philharmonic Orchestra คุณชายเอี่ยมสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทการบินไทย จำกัดมหาชน อาจารย์ดร.ปิยวัฒน์ หลุยลาภประเสริฐ คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ ศิลปิน ท่านสื่อมวลชน และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ กราบขออภัยทุกท่านที่ปัทมาไม่สามารถไปร่วมงานแถลงข่าวด้วยตัวเองในวันนี้ค่ะ และขอกราบเรียนผ่านการบันทึกเทปค่ะ เนื่องจากขณะนี้ปัทมากำลังปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว มิลาโน คอร์ตินา 2026 ประเทศอิตาลีค่ะ ในโอกาสที่วง Thailand Philharmonic Orchestra หรือ TPO ได้รับมอบหมายให้ร่วมจัดการแสดง คอนเสิร์ตเพลงรักชาติ ดนตรีแห่งความจงรักภักดี ร้อยดวงใจ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงนับเป็นโอกาสสำคัญ ในการแสดงความจงรักภักดี การน้อมรำลึก และถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในคอนเสิร์ตครั้งนี้